นาราขอโทษมดดำที่ทำให้เกิดปัญหาเข้าใจในความหวังดีและให้โอกาสค่ะ หลังจากที่นาราออกรายการแฉ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจบรายการก็มีดราม่าตามมาทำเอาทัวร์ลงรายการจนถึงขั้นประกาศเลิกดู ล่าสุดทางด้านของเน็ตไอดอลนาราออกมาโพสต์เฟซบุ๊กค่ะ เป็นการขอโทษมดดำพร้อมกับรายการแฉ ระบุว่าอย่างแรกสิ่งที่สำคัญที่สุดหนูต้องขอโทษแม่มดดำที่ทำให้ปัญหาเกิดขึ้น นาราเข้าใจในความหวังดีของแม่มดดำและปัญหาที่ต้องเกิดถ้านาราพูดอะไรไปมากกว่านี้อย่างที่ทุกคนรู้ ยิ่งเราอยู่ในจุดที่คนมองเห็นเยอะ เขาก็เล่นงานเราง่าย เข้าใจในสิ่งที่แม่บอก ส่วนในเรื่องคำพูดที่แม่ได้พูดกับหนูในรายการหนูโอเค หนูไม่โกรธเลย เพราะครั้งแรกในชีวิตที่หนูได้ออกรายการ หนูแสดงออกตัวเองในทางที่คนสามารถมองหนูว่าหนูเป็นคนแบบไหน ขอบคุณโอกาสที่แม่ยืนมาให้หนู ความฝันทุกอย่างที่แม่ให้หนูในทุกคำสอนที่สอนหนู หนูจะพัฒนาเป็นเด็กที่ดีต่อไปนะแม่ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวได้ออกมาโพสต์นั่นเองค่ะ